ครับช่วงนี้เดี๋ยวไปดูนะครับกับเหตุการณ์วุ่นๆที่เกิดขึ้นกับสายการบินนกแอร์นะครับเมื่อวานนี้นะครับยกเลิก
ครับ
flight บินไป9 flight ครับ
ค่ะก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าส่งผลกระทบกับผู้โดยสารเยอะมากพอสมควร
ครับ
มากกว่า 1,500 คนเนี่ยนะคะที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากนะคะก็ต้องอยู่ที่สนามบินนานชั่วครู่เหมือนกันกว่าที่ทางเจ้าหน้าที่จะออกมานะคะเพื่อที่จะแสดงความรับผิดชอบในเรื่องนี้
ครับ ครับ
ใช่ครับก็บอกว่ามีพันกว่าคนเลยนะครับที่ไปติดค้างกันที่ดอนเมืองเนี่ยเพราะว่าถ้าไปตรวจสอบคุณผู้ชมครับเที่ยวบินเมื่อวานนี้ที่
ค่ะ
cancel flight ไปนี่เป็นเที่ยวบินสำคัญสำคัญทั้งนั้นนะครับมีทั้งดอนเมืองไปเชียงใหม่คนเยอะอยู่แล้วนะครับแน่นอนนะครับดอนเมืองขอนแก่นดอนเมืองหาดใหญ่ดอนเมืองนครศรีธรรมราชนะครับสุราษฎร์ธานีพิษณุโลกภูเก็ตอุบลราชธานี
ค่ะ
1,500 กว่าคนนะครับที่ต้องติดค้างอยู่ที่ดอนเมืองเมื่อวานนี้ครับ
ค่ะปัญหาก็เป็นเพราะว่านี่แหละค่ะเมื่อวานนี้มีการประท้วงของนักบินกลุ่มหนึ่งมากกว่า
ครับ
45 คนนะคะที่ประท้วงเนี่ยมีสาเหตุเป็นเพราะว่าเขาไม่พอใจทางบริษัทเพิ่งจะมีการปรับเพิ่มมาตรฐานออดิตการบริหารงานฝ่ายการบินคือตอนนี้เรากำลังเร่งพัฒนามาตรฐานการบินก็ไปอิงกับมาตรฐานของเอียซ่าปรากฏว่านักบินบางส่วนนี่ไม่ผ่านเกณฑ์ค่ะสุดท้ายโดนพักงานนะคะก็จะมีคนอื่นที่สามารถทำหน้าที่ได้เต็มที่เข้ามาทำแทนเขาก็เลยไม่พอใจนัดการประท้วงหยุดบินบวกกับว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมเป็นช่วงวันหยุดด้วยนะคะแล้วเป็นวันแห่งความรักหลายคนก็เลือกที่จะเดินทางกลับบ้านด้วยทางสายการบินก็เลยต้องตัดสินใจยกเลิกการบินก็จะมีมาตรการนี่แหละค่ะมาเยียวยาดูแลผู้โดยสารทั้งหมดนะคะในการจัดหาเที่ยวบินหรือใช้วิธีการคืนเงินให้ถ้ามีการยกเลิกสายการบินค่ะ
ครับ ครับคุณพาที สารสินนะครับ CEO ของนกแอร์ก็ออกมาชี้แจงแล้วครับบอกว่าจะไปหารือรายละเอียดกันในวันนี้หรือว่าวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับคุณพาทีก็ให้สัมภาษณ์แล้วครับบอกว่ากรณีแบบนี้ก่อให้เกิดความเสียหายให้กับองค์กรของนกแอร์ทั้งหมดนะครับตนเองก็ไม่สามารถยอมรับได้และก็จะบอกว่าไปปรับเพิ่มมาตรฐานการบริหารงานด้านการบินครับเพื่อจะยกระดับมาตรฐานให้เป็นที่ยอมรับเพราะว่าจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นในการตกลงเรื่อง codeshare เกี่ยวกับสายการบินต่างๆนะครับมาตรฐานความปลอดภัยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญครับตนเองก็จะไม่ผ่อนผันหรือว่ายกเว้นแต่ในการหารือเพื่อทางออกครับก็ต้องกำหนดมาตรการป้องกันปัญหานี้ระยะยาวไม่อยากจะทำให้เกิดปัญหาการออกมาประท้วงของนักบินแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ค่ะคือหลายคนอาจจะกังวลนะคะว่าแล้ววันนี้จะมีปัญหายกเลิกเที่ยวบินอีกหรือเปล่าแต่ว่าคุณพาทียืนยันค่ะบอกว่าวันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องยกเลิกเที่ยวบินแน่นอนเพราะว่าวันนี้วางแผนบริหารจัดการแผนสำรองก็มีแล้ว
ครับ
ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ยอมรับเลยนะคะบอกว่าไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนเกิดขึ้นกระทันหันจริงๆทุกอย่างก็เลยต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเมื่อวานนี้นะคะที่ไปก็ไปขอโทษผู้โดยสารกันด้วยคุณพาทีบอกว่าปัจจุบันนะคะนกแอร์เนี่ยคือบินวันละขออภัยค่ะวันละ20เที่ยวต่อวันปัญหาที่เกิดขึ้นยกเลิกไป9เที่ยวถือว่าน้อยไม่ถึง
ครับ
10% ซึ่ง 45 คนนะคะที่กระทำการประท้วงเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะบอกว่าถือเป็นการทุบหม้อข้าวตัวเองเลือกเย็นวันอาทิตย์ที่ทุกสายการบินไฟล์เต็มหมดเลย
ครับโอเค ผมโอเคครับ
คือ
ไม่
จริงๆที่เราอยากให้ท่านแก้ปัญหาจริงๆท่านน่าจะออกมาแก้ปัญหาก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วนะคะเพราะเรื่องไม่ใช่เพิ่งเกิดมันเกิดมานานแล้วนะคะ
ผมไม่ได้ทราบเรื่องจนบ่าย 4นะครับโทษทีนะขั้นตอนเป็นอย่างนี้ครับเริ่มต้น4 โมงเย็นยังไม่เกิดปัญหาเลยนะครับมันยังไม่ผู้โดยสารเขาให้ติดต่อก่อนบอกว่ามันจะมีปัญหา
ไม่ใช่ 4 โมงเย็นนะคะมันเริ่มตั้งแต่รอบบ่ายแล้วนะคะ
ผมไม่ทราบถึง4 โมงเย็นเห็นนะฮะโทษทีผมเองข้อมูลยังมาไม่ถึงถึงว่าบ่าย4 โมงเย็น
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าการสื่อสารของท่านแย่มากเลยนะ
ก็เป็นไปได้ครับก็ต้องแก้ก็ต้องขออภัยด้วย บางอย่างก็ห่วยนะครับ ก็เข้าใจครับแต่อย่างไรก็ตาม นี่ผมรับผิดนะครับไม่ใช่ไม่รับผิดครับแต่ผมไม่ว่าอะไรนะผู้โดยสารถูกด่านี่ผมด่าผมโอเค
แต่ตรงนี้ท่านต้องรับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้ว
แน่นอน
นะ
ก็นี่ไงผมถึง
ที่ท่านมาช้าเนี่ยนี่ผมคอยนะ
ไม่รถมันติดครับผมมาจาก เพชรบุรีรถมันติดจริงๆผมขับรถเองมานี่พี่โทษทีผม
นี่ผมจับเวลาอยู่
โอ้โทษทีจริงเพราะรถผมใส่รองเท้าแตะมานี่ผม
เพราะท่านรัฐมนตรีตั้งแต่หลักกระทรวงรับรองกันครึ่งชั่วโมงมาแน่
ใช่
ก็ใช่ก็ผมไม่อยู่ในกรุงเทพก็วันอาทิตย์เนี่ยฮะผมก็ขับรถมาต้องขออภัย อันนี้ผมขออภัยจริงผมมันสุดเหตุสุดวิสัยจริงเพราะมันมาช้านะครับ
แต่เชื่อไหมว่า เหตุการณ์นี้เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไม่รู้
อะไรนะครับ
อีกกี่ไฟล์นะคะที่ยัง
ก็เท่าที่พูดอยู่แค่นี้หมดแล้วเนี่ยที่เหลือบินอยู่ปกติ
พรุ่งนี้ก็คือเอาไปเสริม
ใช่ครับ
ทาง
พรุ่งนี้ที่ว่ามีการประชุม
คมนาคมครับจะมีการประชุมอะไรยังไงวันพรุ่งนี้ครับในการแก้ปัญหาหรือว่ากำหนด
อันนี้อยู่ฝ่าย operation มัน internal นะครับ ผมขออนุญาตนะครับอันนี้เป็น internal จริงๆมันเกี่ยวกับพนักงานจริงๆขอเป็น privacy ในการทำงานตรงจุดนี้นะครับแต่ที่แน่ๆคือที่บอกแน่ๆคือ public ไม่มี effect
ก็คือจะคุยกับนักบินทั้งหมดก่อน
เราคุยกันเองครับภายในนะฮะอันนี้ขออนุญาตเป็น
เป็นประชุมภายใน
ประชุมกันใช่ครับประชุมภายใน internal ประชุมนะครับ
คือยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวผมไม่บอกตอนนี้นะเพราะว่าเขาต้องประชุมกันก่อนว่าจะอะไรเกิดทำ
หลังจากประชุมแล้วจะมี
มันไม่จำเป็นต้องก็ได้ครับ as long as เราบิน on time ตามตรงเวลาแล้วก็มีเครื่องบิน provide นะครับเพราะว่าบางอย่างมันเกี่ยวกับเรื่อง personal อย่าลืมว่าเรา <coughs> ดีลเรื่อง personal issue นะครับ ซึ่งนักบินเองก็คงไม่อยากจะบอกว่าชื่อเขาไม่ได้ไปทำอะไรผิดเขาไม่ได้ไป ทำร้ายใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนแล้วก็ขออภัยด้วยจากความล่าช้านะครับขอบคุณครับ
ครับก็เป็นการแถลงข่าวเนี่ยพร้อมกันเลยนะครับ3ท่านนะครับเสื้อดำนี่คุณพาทีสารสินดีๆของทางนกแอร์นะครับคนกลางคือคุณออมสินชีวพฤกษ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและคนขวามือสุดนะครับเสื้อสีขาวนะครับคุณจรัมพรโชติกาเสถียรนะครับคุณพาทีเนี่ยบอกเลยนะครับใช้คำว่าทุบหม้อข้าวตัวเองคุณอนิการครับกับนักบินนะครับที่ประท้วงหยุดงานเมื่อวานนี้แล้ววันนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับทางนกแอร์เขาจะมีการประชุมกันภายในคุณผู้ชมครับต้องเข้าไปจัดการนะครับกับปัญหาที่เกิดขึ้นเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะจัดการกับกลุ่มนักบิน10
ค่ะ
กว่าคนนี้อย่างไรนะครับส่วนทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับตอนนี้ติดราชการอยู่ที่สิงคโปร์ก็สั่งการให้คุณออมสินชีวพฤกษ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ลงพื้นที่ไปตรวจสอบปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือตามภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้เบื้องต้นนะครับทางกระทรวงเนี่ยก็ขอให้สายการบินนกแอร์ส่งผู้โดยสารไปยังสายการบินอื่นเพื่อที่จะได้เดินทางต่อไปได้นะครับก็เป็นมาตรการเยียวยาอย่างเร่งด่วนที่ต้องทำอย่างทันทีส่วนสาเหตุนะครับที่สายการบินนกแอร์แจ้งว่าปัญหามาจากเรื่องของเทคนิคทางล่าสุดเองทางผู้บริหารเนี่ยก็ออกมายืนยันนะฮะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะบินได้ตามตารางบินปกติซึ่งทางกระทรวงคมนาคมเองนะครับก็สั่งการไปเลยนะครับว่าขอให้ไม่เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นอีกส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นจะมาจากการที่พนักงานนกแอร์เคลื่อนไหวประท้วงผู้บริหารหรือไม่นั้นนะครับในส่วนนี้ทางสายการบินเองก็ยังไม่ได้รายงานมาให้ทราบและจะมีการตรวจสอบกับทางผู้บริหารอีกทีครับ
ครับ
ค่ะเมื่อวานนี้เรื่องร้อนมากเลยนะคะผู้โดยสารบอกว่าต้องรอให้ไปถึงสนามบินก่อนถึงจะทราบว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นอยู่สักพักหนึ่งก็ได้ SMS มานะคะบอกว่ามีการยกเลิกเที่ยวบินเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคคือก็โวยวายกันไปจนกระทั่ง 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยแหละค่ะที่คุณพาทีสารสินก็เลยเดินทางมาด้วยตัวเองมาที่สนามบินดอนเมืองให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าก็ต้องขอโทษผู้โดยสารทุกคนที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเบื้องต้นคุณพาทีขออธิบายว่าสาเหตุที่กัปตันไม่ยอมทำหน้าที่อย่างที่ชี้แจงกันไปก็น่าจะเป็นเพราะว่าสายการบินอยู่ในช่วงการประเมินให้ผ่านคุณภาพการบินระดับยุโรปซึ่งเพิ่งจะประเมินกันไปในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะแล้วก็บางคนก็เลยไม่พอใจขึ้นมาและแนวทางการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะก็คือจัดหาเครื่องบินมาได้แล้ว 3 ลำค่ะลำแรกจะไปส่งผู้โดยสารที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและที่จังหวัดนครศรีธรรมราชส่วนลำที่ 2 จะไปที่จังหวัดภูเก็ตนะคะแล้วก็ไปที่อำเภอหาดใหญ่ ลำที่ 3 ค่ะก็จะบินไปที่ขอนแก่นและที่
ครับ
ครับ
เชียงใหม่ส่วนผู้โดยสารที่เหลือนะคะเปิดห้องพักให้ที่โรงแรมอมรีดอนเมืองก็จะเปิดโอกาสให้พักนะคะแล้ววันรุ่งขึ้นจะจัดหาเที่ยวบินให้บินตามปกติทุกเที่ยวบินอย่างแน่นอนและผู้โดยสารนะคะที่รอเกิน 4 ชั่วโมงทางสายการบินก็จะรับผิดชอบตามกฎการบินพลเรือนจ่ายค่าทดแทนให้ 600 บาทด้วยค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นมาตรการเยียวยาในเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศสดๆนะครับที่สนามบินดอนเมืองเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้สายการบินนกแอร์สามารถกลับมาให้บริการได้ตามปกติแล้วหรือไม่ครับติดตามกับคุณกิรติผู้ละหงผู้สื่อข่าวของNOW26ตอนนี้อยู่ที่สนามบินดอนเมืองครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณกิรติคะสถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ค่ะสำหรับบรรยากาศที่เคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินนกแอร์ที่สนามบินดอนเมืองวันนี้นะคะยังคงเปิดให้บริการตามปกติค่ะแต่เบื้องต้นนะคะพบว่ามีการแจ้งยกเลิกเที่ยวบินเพิ่มเติมอีก3เที่ยวบินค่ะส่วนผู้โดยสารที่ตกค้างจากเมื่อวานนะคะทางสายการบินนกแอร์แจ้งว่าจะเร่งเคลียร์ผู้โดยสารให้เร็วที่สุดภายในวันนี้ค่ะ โดยวันนี้ที่เคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินนกแอร์ยังคงเปิดให้บริการตามปกติและมีผู้โดยสารที่มีเที่ยวบินในวันนี้เดินทางมาเช็คอินขึ้นเครื่องตามปกติตั้งแต่เช้าส่วนผู้โดยสารที่ตกค้างจากเมื่อวานอีกหลัก10รายสายการบินนกแอร์ได้จัดหาเที่ยวบินใหม่ให้ในวันนี้และจะพยายามเร่งแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุดแต่ขณะเดียวกันนะคะยังพบว่ามีปัญหาค่ะผู้โดยสาร2กลุ่มนะคะไม่สามารถเดินทางไปยังสุราษฎร์ธานีในเที่ยวบินเวลา 6:30 น.ได้ค่ะและยังไม่ทราบสาเหตุของปัญหาที่แท้จริงค่ะโดยเบื้องต้นสายการบินนกแอร์แจ้งกับผู้โดยสารว่าเครื่องบินปิดแล้วแต่ผู้โดยสารยืนยันว่าไม่ได้มาเช็คอินช้าค่ะซึ่งสายการบินนกแอร์นะคะได้แก้ปัญหาจัดหารถนะคะไปส่งผู้โดยสารที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อโดยสารเที่ยวบินจากสุวรรณภูมินะคะไปยังสุราษฎร์ธานีแทนค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณชลิตาผู้โดยสารของสายการบินนกแอร์กันค่ะ
เขาบอกว่า พวกพี่จะเช็คอินแล้วเขาบอกว่าทางเครื่องบินอ่ะปิดแล้วไม่รับแล้ว
แต่ว่าเรามาช้าหรือเปล่า
ไม่มาไม่ช้าค่ะ
เรามากี่โมงอะ
พวกพี่เขามาประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะแล้วก็กำลังจะเช็คอินแล้วเขาบอกว่าเขาปิดแล้วแต่มันมีเวลานะ
เบื้องต้นจะแก้ไขยังไงให้อะคะเขาบอกว่าเขา
เป็นชั่วโมงเลย เขาบอกว่าเขาจะให้พวกพี่ไปบินกับไทยสมายที่สุวรรณภูมิอะค่ะ
อ๋อแต่ว่าแจ้งรายละเอียดกี่โมงอะไรอย่างงี้ไหมอะ
ไม่ได้แจ้ง
นอกจากนี้นะคะยังพบว่าขณะนี้สายการบินนกแอร์นะคะมีการยกเลิกเที่ยวบินอีก3เที่ยวบินคือเที่ยวบิน DD 8504 เวลา 8 นาฬิกาเส้นทางดอนเมืองลำปางเที่ยวบิน DD 8002 เวลา 9:30 น.เส้นทางดอนเมืองแพร่และเที่ยวบิน DD 7504 เวลา 9:50 น.เส้นทางดอนเมืองภูเก็ตค่ะ ส่วนวันนี้นะคะจะมีการแถลงข่าวชี้แจงเกี่ยวกับปัญหาเพิ่มเติมจากผู้บริหารของสายการบินนกแอร์ค่ะซึ่งยังไม่ทราบรายละเอียดของเวลาที่แน่ชัดนะคะแต่ว่าหากมีความคืบหน้าอย่างไรนะคะดิฉันจะติดตามแล้วก็กลับมารายงานให้ทราบค่ะช่วงนี้กลับไปที่สถานีค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะคุณกิรติค่ะ ก็เบื้องต้นชี้แจงมานะคะบอกว่ายกเลิกไป3เที่ยวบินนะคะคือ
ครับ เช้านี้นะฮะ
ในเช้าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ถ้าใครจะเดินทางเนี่ยอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ
ครับ
สอบถามได้ที่สายการบินนะคะรวมถึงหมายเลข1318ค่ะ
ก็เป็นสายด่วนของนกแอร์นะครับวันนี้ใครที่ใช้บริการของนกแอร์อาจจะตรวจสอบเส้นทางการบินกันให้ดีสักหน่อยนะครับเพราะว่าเช้านี้ก็ยกเลิกไฟไปแล้ว3ไฟด้วยกันนะครับ
ครับ เรื่องนี้ก็ส่งผลนะครับต่อภาพลักษณ์ของอุตสาหกรรมการบินของประเทศด้วยเดี๋ยวมาติดตามกันว่าฝั่งของคมนาคมกับนกแอร์จะมีมาตรการอะไรออกมาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ
ครับ รวมทั้งในมุมของนักการบินด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ออกมาให้ข่าวเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะก็ต้องรอดูก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้คงต้องเร่งนะคะเพื่อที่จะรักษามาตรฐานการบินเพราะว่าเดี๋ยวเอียซ่าก็จะมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง27
ครับ
มีนาคมก็ใกล้จะถึงแล้วล่ะค่ะ
ครับ